แม่แตงโมลั่นไม่อยากจองเวรใคร รับนัดคุยเรื่องเงินกับหนึ่งในห้าคนบนเรือจริง จากกรณีที่เมื่อวานนี้แม่แตงโมนิดา พร้อมด้วยรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อยื่นต่อผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อยกเลิกหนังสือมอบอำนาจในการฟ้องคดีแตงโมนิดา ของนายอัจฉริยะ ที่ยื่นฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด สองแปดเก้า และ สองเก้าศูนย์ ไปแล้วเมื่อวานนี้ และด้านแม่แตงโมก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงคดีของแตงโมว่า ส่วนตัวแม่เองไม่เครียด เพียงแค่อดนอนจึงทำให้ดูเพลีย ส่วนที่อัจฉริยะฟ้องไปนั้น ตอนนี้ยังไม่สามารถใช้คำว่าเชื่อใจได้ แต่แม่ไม่ได้โกรธ ยังสามารถพูดคุยกันได้ปกติ แค่ไม่ได้เห็นเอกสารหลักฐานจากอัจฉริยะ และความรู้สึกส่วนตัวตอนนี้ไม่อยากจะฟ้องฆาตกรรม เพราะไม่อยากจองเวรใคร และมองว่าคงไม่ใช่เจตนาฆ่าตั้งแต่ต้น แต่เชื่อว่าลูกสาวถูกทำร้าย ส่วนเรื่องการฟ้องแพ่งขณะนี้มีการคืนเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทให้กับสสเต้แล้ว แต่ที่ผ่านมาตนเองไม่ทราบว่ามีการฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย สองร้อย ล้านบาท เพราะในใจไม่มีเรื่องเงินเลย เพราะแม่ไม่ประสงค์เงินสักบาทเดียว นอกจากนี้แม่แตงโมยังพูดถึงหนึ่งในห้าคนบนเรือด้วยว่า ทุกวันนี้ยอมรับว่ามีการคุยกับคนบนเรือ โดยปอเป็นคนโทรมาหาเอง ซึ่งล่าสุดคุยกันเมื่อสี่วันที่ผ่านมา รายละเอียดไม่ได้คุยกันเรื่องเงิน เป็นเพียงการถามถึงสารทุกข์สุขดิบธรรมดา เช่นทำอะไรที่ไหน แต่ยอมรับว่าเคยนัดคุยเรื่องเงินแต่ไม่ได้พบกันเลย